มาย แล้วก็ขึ้นอยู่กับประธานสภาจะเป็นคนสั่ง ทีนี้ก็มีสมาชิกสภาคนหนึ่งวุฒิสภานะครับพลตำรวจตรีเกริกกัลยาณมิตรนามสกุลคลับคล้ายคลับคลาอยู่
ครับ
ได้ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับขั้นตอนการสลายฝูงชน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำไปโดยระบุว่ารัฐบาลสามารถจะย้ายที่ประชุมได้ เช่นไปประชุมกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไปที่หอประชุมกองทัพเรือ ซึ่งเห็นว่า เป็นที่เหมาะ นะนอกจากนั้นยังบอกว่าการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นใช้วิธีเดินหน้าฆ่าลูกเดียว ไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่เริ่มจากมาตรการขั้นเบาไปหาหนัก จึงต้องการทราบผู้อยู่เบื้องหลังสั่งการ คำว่าวิธีเดินหน้าฆ่าลูกเดียวเนี่ย ผมคิดว่าเป็นคำที่หนัก เป็นคำที่โหดร้าย และเป็นคำที่ใส่ร้ายตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่น่าเชื่อว่าคำพูดคำนี้จะออกมาจากประธาน มาจากสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
และมาจากสวที่เป็นอดีตนายตำรวจด้วย นะครับ
มียศเป็นตำรวจซะด้วยที่เอ๊ะไม่ชอบใจใครตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณสุขุมพงษ์ได้ชี้แจงข้อซักถามนี้โดยบอกว่าการดำเนินการของตำรวจไม่เข้าข่ายคำว่าเดินหน้าฆ่าลูกเดียว ตามที่พลตำรวจตรีเกริกได้กล่าว บอกว่าการชุมนุมนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงคงไม่สามารถจะใช้วิธีเดินเข้าไปเจรจาได้ รัฐมนตรีบางคนเกือบถูกทำร้ายระหว่างเดินเข้าไปในสภา ส่วนการย้ายสถานที่ขอย้ำว่าเป็นอำนาจประธานรัฐสภาไม่ใช่การตัดสินใจของคณะรัฐมนตรี นะครับ ทีนี้ก็ยังบอกต่อไปอธิบายการสลายการชุมนุมว่าตำรวจได้พยายามเจรจาแล้วนะไม่ใช่ไม่เจรจานะ แต่ผู้ชุมนุมปฏิเสธการเจรจา เพราะนั้นตลอดทั้งวันตำรวจอยู่ในสภาพที่ว่าไม่ได้พกพาอาวุธปืน ตรงกันข้ามกับกาดพันธมิตร ที่ใช้ทั้งไม้กอล์ฟ ไม้ถุงใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ทราบว่าภายในบรรจุอะไรไว้บ้าง ส่วนข้อเสนออีกข้อหนึ่งที่บอกว่าให้ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมนั้น ทางตำรวจบอกว่าได้ประสานกทม.แล้วติดขัด สุดท้ายจึงต้องใช้แก๊สน้ำตา และการใช้แก๊สน้ำตาก็เพื่อการผลักดันการชุมนุมเท่านั้นไม่ใช่สลายการชุมนุม นี่ก็โดยสรุปก็เถียงกันเรื่องเก่าๆที่เราก็ฟังกันมาแล้วนั่นแหละนะ
ครับ
ครับ
จนจะเบื่ออยู่แล้วล่ะ แต่ว่า คุณรสนาก็โผล่มาอีก
ครับ
โดยถามว่า ความรับผิดชอบทางด้านจริยธรรมต่อการใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมนั้น มันต้องมี เพราะว่าเป็นการกระทำรุนแรงเกินกว่าเหตุ คุณรสนาเขาบอกว่าผู้ชุมนุมไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ชุมนุมที่มีความเห็นแตกต่างทางการเมือง พร้อมระบุว่าแก๊สน้ำตาที่ตำรวจใช้นั้นเป็นระเบิดผสมซีโฟ จึงเรียกร้องหาความรับผิดชอบจากรัฐบาลในทางการเมืองและทางอาญา ตรงนี้ แหมผมเห็นจะทนไม่ได้ถ้าไม่ได้เถียงสมาชิกวุฒิสภาเสียหน่อย คือบอกว่าผู้ชุมนุมไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายผู้ชุมนุมเป็นผู้ที่มีความเห็นต่างทางการเมือง เอาละที่พูดมาก็ไม่ผิด
ครับ
แต่ผมจะถามคุณรสนาซะหน่อย ถามว่าคนที่ชุมนุมกันโดยประกาศทางโทรทัศน์ทางวิทยุและหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเป็นพยานได้
ครับ
บอกว่าให้เราไปชุมนุมกันปิดอาคารรัฐสภาไว้ห้ามไม่ให้สมาชิกเข้าไปประชุมได้เป็นอันขาด ความข้อนี้คุณรสนารู้ไหมครับว่ามันผิดกฎหมายอาญามาตรา113ผู้ใดใช้กำลังขู่เข็น หรือ ขู่ว่าจะใช้กำลัง บังคับไม่ให้ รัฐสภาทำงานได้มันเข้าข่าย กบฏตามมาตรา113เพราะฉะนั้นผู้ที่กระทำการเช่นนี้จะบอกว่าเป็นผู้ชุมนุมที่เห็นต่างกันทางการเมืองไม่ได้ ผิดครับ และก็ผู้ที่ไปชุมนุมนั้นถ้าหากว่ามีพกพาอาวุธไป ก็ไม่ใช่การชุมนุมที่บริสุทธิ์ที่รัฐธรรมนูญจะให้ความคุ้มครอง เพราะนั้นของคุณที่กล่าวตรงนี้ก็ผิดแล้ว
ครับ
ส่วนข้อที่คุณบอกว่าแก๊สน้ำตาที่ตำรวจใช้นั้นเป็นระเบิดผสมซีโฟ อันนี้ผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องระเบิดผมไม่เถียงคุณ แต่ว่านิติวิทยาศาสตร์กับกองพิสูจน์หลักฐานเขาจะเป็นคนพิสูจน์ได้ว่ามันใช่ระเบิดผสมซีโฟอย่างที่คุณว่าหรือเปล่า
คือถ้าระเบิดผสมซีโฟเนี่ยเข้าใจว่าในรถจิ๊บคันสีขาว
ก็เป็นเรื่องพรรคพวกของพันธมิตรเขานั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของตำรวจ
แต่ประเด็นที่หลายคนได้มองข้ามไปแต่ผมว่าเป็นสาระสำคัญก็คือว่าการที่กทมเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ เอารถดับเพลิงเข้ามาฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมในการเริ่มต้นของการสลายเนี่ย
ครับ
นะครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนเก่าที่ได้เป็นสมัยสองก็อาจจะกล่าวอ้างได้ว่า เลือกตั้งวันที่5วันที่7ยังไม่รับรอง แต่คนที่ต้องตอบคำถามนี้ก็คือทางปลัดกรุงเทพมหานคร
ครับ
ในฐานะที่ดูแลกรุงเทพมหานครเวลานั้นเนี่ยว่ามีเหตุผลอะไร จึงไม่ยินยอมให้นำรถดับเพลิงเข้ามาในการสลายฝูงชน เพราะว่าถ้ามีรถดับเพลิงนะครับเราก็เห็นเหตุการณ์พฤษภาเนี่ยนะครับก็ไม่มีแก๊สน้ำตา นะครับมันเป็นผลที่ต่อเนื่องกันมาแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับที่คุณสุขุมพงศ์บอกว่าในขณะที่มีการยิงแก๊สน้ำตาอีกครั้งในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับเพราะว่าขณะนั้นรัฐสภาถูกปิดล้อม มีการตัดน้ำตัดไฟและก็ไม่มีอาหาร ความจริงรอบนอกนี่มีเสียงตะโกนว่าฆ่ามันกันแล้ว
ใช่
นะครับสถานการณ์นี้นะครับคนที่นั่งอยู่ในอาคารรัฐสภานอกจากสสสวเจ้าหน้าที่รัฐสภาแล้วยังมีสื่อมวลชนรวมกระทั่งรัฐมนตรีหลายคน
ซึ่งเป็นพยานได้
ซึ่งมีชะตากรรมเหมือนคนที่ถูกล้อมเป็นตัวประกันอยู่อย่างนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันนั้นไม่มีใครรู้ว่าถ้ามีการบุกเข้ามาจริงรวมกระทั่งรถจิ๊บคันนั้นถ้ามันมีการระเบิดเนี่ยนะครับจะถูกมาใช้ในภารกิจในการเข้ามาจัดการในรัฐสภาอย่างไร ผมจึงบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ประหลาดก็คือว่าการเอาโซ่เข้าไปเนี่ยนะครับผูกไว้ประตูเพื่อปิดล้อมแต่ความจริงแล้วนั้นเนี่ยนะครับโซ่อันนี้เขาก็จะอาจจะมีการไขเข้ามาแล้วก็พังประตูเข้ามาในคราวเดียวกันผลเสียอะไรก็จะเกิดตามเต็มกันไปหมดเราจึงตั้งข้อสงสัยตั้งแต่เรื่องการไม่เข้าร่วมประชุมว่ามันมีอะไรที่มันมีมากกว่านี้หรือเปล่า
ก็พรรคประชาธิปัตย์เขาเหมือนมด เขารู้ล่วงหน้าว่าฝนจะตก
ครับ
เขาก็ เก็บไข่ไต่เสาขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นเขารู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ลงมติว่าไม่เข้าประชุมสภา
นะครับเมื่อประชุมเมื่อวันพุธเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมบอกกับเพื่อนๆสมาชิกพรรคพลังประชาชนว่า วันนี้ให้อภิปรายกันด้วยความสบายใจได้พันธมิตรไม่บุกแน่นอนเพราะพรรคประชาธิปัตย์ร่วมประชุมด้วย แต่ว่าถ้าอภิปรายไปเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ไม่เหลือสักคนเนี่ยให้เตรียมตัวได้เลยว่าพันธมิตรเตรียมบุกแล้ว
แต่คุณรักครับผมแปลกใจนิดนึงครับว่าคือตำรวจได้ทำหน้าที่ปกป้องสภานะครับซึ่งเป็นที่ทำงานของสสสวนะฮะ
ครับ
แต่กลับว่ามีสวมาตำหนิแล้วก็โจมตีเจ้าที่ตำรวจทั้งที่เขาทำปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ เหมือนกับว่าตำรวจนั้นทำบุญบูชาโทษไปนะทำคุณบูชาโทษไป
ไม่คือสวพวกนี้เป็นกลุ่มที่บอยคอตไม่เข้าร่วมประชุม นะครับแต่ว่าโผล่เข้ามาที่มาประท้วงมาก่อกวนเป็นระยะระยะและก็วิ่งรอกระหว่างที่ ราชภัฏสวนดุสิตนะครับเพราะคุณรสนาไม่ได้เซ็นชื่อเข้าร่วมประชุม
แต่ว่าคือถ้าดูชื่อผมไม่แปลกใจเพราะว่าคุณรสนาเองก็เป็นสวที่เป็นแนวร่วมของพันธมิตรอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับเพราะท่านเองก็เคยขึ้นเวทีพันธมิตรหลายครั้งในอดีตนะครับ
คือเดิมก็เป็น NGO
ครับ
สองก็เคยขึ้นเวทีพันธมิตรมาตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลทักษิณจะล้ม
ครับส่วนพลตำรวจตรีเกริกกัลยาณมิตรเนี่ยถ้าดูนามสกุลก็น่าเป็นญาติของพลเอกสะพังกัลยาณมิตรนะครับซึ่งเป็นแกนนำของคมช.คนหนึ่งนะฮะแล้วพลเอกสะพังเองก็เป็นแนวร่วมเดียวคุณสนธิลิ้มทองกุลเหมือนกันนะครับ
คือในการเลือกตั้งสวปี 49 เนี่ย
ครับ
คุณรสนาเนี่ยนะครับแม้ว่าได้คะแนนสูงในรอบนั้นเนี่ยกกต.ก็ยังไม่รับรองเหตุผลหนึ่งคือขึ้นเวทีพันธมิตร นะครับก็คือว่ามีคนไปร้อง
แล้วทำไมตอนหลังอ่ะทำไมตอนหลังถึงรับรองล่ะครับ
ก็คือหมายความว่ามีการยึดอำนาจและก็มีการเลือกตั้งใหม่
อ๋อ
ครับ
นะครับตอนไอ้รอบปี 49 นี่18
อ๋อ
คน
อ๋อ
นะครับเลือกตามรัฐธรรมนูญปี
อ๋อ ครับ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 
2540 แต่ว่ากรณีหลังนี่ครับเลือกตามรัฐธรรมนูญปี 2550
ครับ
แต่ผมขออนุญาตพูดถึงรถดับเพลิงกทมนิดนึงครับ คือตามข่าวเนี่ยผู้ว่ากทมได้มัดการจ่ายเงินไปแล้วประมาณ3 หรือ 4 งวดนะครับแต่ว่าไม่เอารถดับเพลิงที่จอดอยู่ที่แหลมฉบังเนี่ยมาใช้นะครับ
มาใช้
คราวนี้มันก็เกิดให้มีปัญหาเพราะว่ารถมันก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเพราะมันตากแดดตากฝนอยู่
แต่เขาไม่ได้ใช้เหตุผลนี้ในการอ้าง เขาไม่ได้บอกว่าที่ไม่ได้ให้ตำรวจไม่ได้ให้มาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าไม่มีรถ
คือคุณละ ก็ผมพูดในกรณีที่มันไปลิงก์กันแล้วกันว่าคือในเมื่อจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยรถก็ควรเอามาใช้ ถ้าคิดว่ารถผิดกฎหมายก็อย่าไปเซ็นรับเพื่อจ่ายเงิน นะครับไม่เช่นนั้นถ้าเซ็นรับเพื่อจ่ายเงินแล้วไม่เอารถออกมาใช้เนี่ยประเทศชาติก็เสียหายตามมานะครับ
อันนั้นก็เป็นว่ากันไปอีกคดีหนึ่งเป็นเรื่องอีกคดีหนึ่งก็ต้องว่ากันไป นะครับกทม.อ้างเหตุผลว่าไม่ให้รถดับเพลิงมาสำหรับฉีดไล่ม็อบเนี่ยเพราะว่าน้ำ